สวัสดีครับอ่ารายงานตัวหน่อยวันนี้
ครับผมเต่าสำโรงฮะ
สายบ้านมีดีมาเยือนไม่สะเทือนได้ยังไงอ่า
วันนี้ก็เอารูปมามอบให้กับพี่มนต์นะครับ
มอบฟรีเลยนะ
เป็น
ไม่จ่ายตังค์นะ <laughs>
เออเป็นรูปพ่อเที่ยงนุ่มนาฉากหน้าหิ้งเต็มครับ
อ่า
เป็นลายมือจารโดยคุณพ่อป่องนุ่มนา
มีความพิเศษหายากยังไงบ้างครับ
คือเบื้องต้นครับบานบูชาเนี่ยก็จะลงพระคาถาหลายๆบท ไว้ไว้ด้วยกันในในบานเดียว
อ่า
เช่นเบื้องต้นที่ผมเห็นนะครับก็จะมีพระคาถาขนมเปี๊ยะ
เออ
นะครับบทแรกที่เป็นเบื้องต้นแล้วก็เป็นบารมีสามสิบทัศครับ
ขนมเปี๊ยะขึ้นว่ายังไงบ้างครับ เอาคร่าวๆหน่อย
เออก็จะขึ้นว่าณอุดณอัดณผุดผัดผิดครับ
มหาอุดแคล้วคลาดก่อนเลยนี่
ครับแล้วก็ที่สำคัญเลยส่วนใหญ่
เนาะตัวกลาง
จะเป็นเทาะเศรษฐีครับผม แล้วก็พ่อก็จะเน้นบานบูชาก็จะมีลงกันไฟกันฟ้า
นี่เบื้องหลังการถ่ายทำ นี่โอ้โห เอฟ ซี มายืนรอเต็มเลย <laughs> เออ เก็บไว้นานหรือยังครับผืนนี้แผ่นนี้
ก็ต้องมีอายุสิบปีขึ้นครับผม
บ้านมีดี สุดยอด ขอบพระคุณมาก
ครับ
น้องเต๋าสำโรง
ครับผม
มาเยือนพร้อมทีมงาน ขอบคุณมากครับ
สวยแรงแพ้ จบ เมื่อพบ เอ็ม ซี เค รักเก่าๆเราก็มีเครื่องรางดีๆเราก็มันสู้ เริ่มทั้ง สบายก็ขอบคุณสุขก็แบ่งปันทุกข์ก็ชัง อะไร สบายก็ขอบคุณ ลำบากก็ขอบคุณ มีอุปสรรคก็เรียนรู้ไรอุปสรรคก็เรียนรู้คนยอมรับก็ทำให้ยังดี คนไม่ยอมรับก็ปรับปรุงให้ดีขึ้น เช่นนี้ไม่ว่าสิ่งที่พบเจอจะดีหรือไม่ดีแต่ปัจจุบันและอนาคตย่อมมีแต่สิ่งดีๆที่เกิดจากหัวใจที่ดีของเราเอง สวย แรงแพงจบ เมื่อพบ เอ็ม ซี เค รักเก่าๆเราก็มีเครื่องรางดีๆเราก็มันสู้